สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีที่เราจะ ชาร์จแบตแล้วก็ให้ iPhone ของเรานะคะ แสดงผลเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ นี่เนาะ เราจะมาลองทำกันดูนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ใช้แอปตัวนี้นะคะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนนะคะ ให้มันแสดงผลนะคะ พิมพ์คำว่า Neta นะคะ นี่เนาะแอปตัวนี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดมาเลย นี่นะคะ ก็เปิดเข้าไปมันก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็จะมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตรงนี้นะคะ ให้ไปที่แอป นะคะ ไปตั้งค่าแล้วก็เลื่อนลงนะคะ มองหาแอปที่เราดาวน์โหลดมานะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิด วันที่นะคะ แบตเตอรี่นะคะ ให้มันโชว์เนาะ เสร็จแล้วมันก็ จะแสดงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำยังไงให้มันเสียบสายชาร์จแล้วเนี่ย เสียบสายชาร์จแล้วเนี่ย ให้มันแสดงผลเป็นหน้าจอเป็นแบบวันที่แล้วก็เวลาเหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็เราจะใช้คำสั่งลัดในการสร้างคำสั่งขึ้นมาเนาะ โดยให้ทุกคนไปที่การทำงานอัตโนมัตินะคะ การทำงานอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยก็ให้สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลนะคะ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงไปเนาะ ที่ชาร์จแบบนี้นะคะ แตะเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็เลือกเชื่อมต่ออยู่นะคะ กดถัดไป เสร็จแล้วเพิ่มการทำงานนะคะ เสร็จแล้วเขียนสคริปต์ เสร็จแล้วเลื่อนลงไปเปิดแอปนะคะ เปิดแอปเนี่ยจะอยู่ข้างล่างเลยนะคะ อยู่นี่นะคะ เปิดแอป เลือกนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกแอปที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะ Neta ตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ถัดไป เสร็จแล้วปิดตรงนี้นะคะ ถามก่อนสั่งทำงานนะคะ ให้ปิดไปเลย ไม่ต้องถามเนาะ ให้มันทำงานได้เลย เสร็จเรียบร้อยก็กดเซตนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เสียบสายชาร์จได้เลยนะคะ เสียบสายชาร์จของเราเข้าไป นี่มันก็จะแสดงผลแบบนี้นะคะ แตะไปมันจะเปลี่ยนสีนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย นี่เนาะ ก็ลองทำกันดูนะคะ เวลาเราเอาสายชาร์จออกเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็กด Home หรือว่าปัดหน้าจอขึ้นมันก็จะหายไปเนาะ นี่นะคะ มันก็เป็นการสั่งให้แสดงผลณตอนที่ชาร์จแบตนั่นเองนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันง่ายๆนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ